มันปิดประตูแต่ถ้าไปในกระเบาไปก่อนนะเพราะเพิ่งมาครั้งแรก
ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้ชื่อเครื่องกั้นอะไรนะ
ปศุสัตว์
ฮะ
ปศุสัตว์
อ๋อตรงนี้เครื่องกั้นปศุสัตว์ครับ
เห็นนะมันปิดประตูแล้วเราไปเลย
อ๋อ
อ๋อ
ทางขวาปิดประตูแล้ว
แล้ว
ไอ้ที่อะไรมันอยู่ตรงกลางวะ
ฮะ
เห็นไหมข้างหน้าคืออาจณรงค์ถนนใหญ่
อาจารย์ณรงค์อะไรนะ
อาจณรงค์ถนนใหญ่เนี่ยเห็นชื่อป้าย เนี่ย
เปิด
โค้งขวา
คอนโทรลขึ้นสะพาน
ยังไม่ใช่ตรงนี้เราเลยอาจณรงค์ไปก่อนแล้วถึงค่อยเปิด
เหรอ
ไอ้เครื่องกั้นนี่ว่ามันกว้างๆวะ
เออ
กว้างๆเฉียงๆอะเฉียงๆถนนนะ
เออ มันมีอยู่ประมาณสองสามที่แต่มึงดูว่าใช่ตรงที่มึงบอกหรือเปล่าเปิดเวียนแล้วนะเปิดให้แล้วครับ
ตรงนี้มีคนกั้นไหม
ส่วนใหญ่เราพอจะกั้นให้นะ มีรอพอป่ะ
ไม่มีว่ะไม่มีรปภเว้ย
ไม่มีมันค่อยๆไหลไปอย่างนี้แหละ นี่แหละค่อยๆไหลไปเลยเออ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมมาถึงตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ เนี่ยว่าอาจณรงค์แหละป้ายถนนนะไปค่อยๆไหลไป ไหลไปอีกไหลไปเลยไหลไปเลย
โอเคโอเคไหลไปรับทราบ
ไหลเปิดไปเลยเปิดไปเลย
ไม่มีรปภมาแล้ว
ไม่มีรอพอมาไอ้เหี้ยเพิ่งจะมาเห็นป่ะดูรถเลย
เออเว้ย นี่
ไปเปิดไปเลย
ไอ้เหี้ยก็ตีว่ะ
ไม่น่ารักเลย
ไอ้เหี้ยเลี้ยวมาแล้วมันเลี้ยวกลับกู
เปิดไปค่อยๆเปิด
ไม่น่ารักเลย
เนี่ยคืออาจณรงค์แล้วพอพ้นอาจณรงค์ต้องเริ่มต้องเปิดคอนโทรลแล้ว
โอ้ยเหี้ยแม่งเลี้ยวมาเรื่องครับเลย
เออ
ก็ตี
เครื่องกั้นอาจณรงค์
ไปค่อยๆเปิดเลยตอนนี้ไม่มีทางผ่านแล้วเราต้องไดขึ้นอย่างเดียว
ตรงนี้ทางขึ้นใช่ไหม
ยังเดี๋ยวทางขึ้นจะเป็นสะพานนะแต่ที่ให้เปิดคอนโทรลเพราะว่าอยากให้ไดขึ้นไปไง
อ๋อ อ๋อสะพานขาวใช่ไหม
เออสะพานขาวแหละ
ไม่มีกุญแจด้วยเหรอตรงนี้
ตรงไปตรงไป
ไม่มีทางหลีกด้วย
เดี๋ยวค่อยๆอ่านเห็นทางขึ้นป่ะ
อ่า อันนี้ไม่มีทางตัดเลยใช่ไหมเนี่ย
มีเดี๋ยวเจออีก ไอ้ทางลักผ่านคลองเตยเมื่อกี้น่ากลัวเราไม่เห็นว่าไอ้เหี้ย มาอย่างนี้ก็ต้องระวัง คนบางคนมันก็กลัวแล้วมันก็ไม่กล้าเข้าเลย ไม่ได้เฉยๆว่ะ เนี่ยค่อยๆเปิดเข้าไปทางขึ้นนะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าติดอ่ะติดก็ต้องตัดแบกเอา ต้องทำงานเหนื่อยสองรอบอะทำรอบเดียวดีกว่าค่อยๆอัดไปเห็นว่ามันเป็นทางขึ้นเลยนะ
ถอยไม่ได้เหรอวะ
อะไรนะ
ถอยไม่ได้เหรอ
แล้ว ไอ้ท้ายมันเป็นทางไอ้นี่เดี๋ยวเราเปิดเบรกไม่ได้ทั้งอะไรไม่ได้เงี้ยทำไงอ่ะใช่ปะล่ะพอเรารอมันอยู่อ่ะ
เออ
มันเต็มที่แค่ดูแต่มันไม่ได้ดูถนนให้เราอะไรเงี้ย
อ๋อเขาบอกให้ตัดใช่ไหม
เออ จะให้ขึ้นไหว แต่ว่าลง ลงสะพานโค้งซ้ายเจอทางผ่านอยู่น่าจะใช่น่าจะแบบที่มึงบอกอ่ะเครื่องการเฉียงอ่ะน่าจะอันนี้นะ
อ๋อเออเออ
น่าจะนะแต่มึงไปดู
เออ
ลงไปเจอโค้งซ้ายพอหัว รถเข้าโค้งอ่ะมินิมัมห้ามล้อหน่อยเพราะว่ารถมันหนักมันเป็นทางลงใช่ป่ะแต่หลังแม่งดันกระแทก เอาหัวโค้งอ่ะมินิมัมห้ามล้อไว้
พอถึงโค้งให้เบาใช่ไหม
แหลมห้ามล้อเลยมินิมัมห้ามล้อเลย
อ๋อ
เพราะหลังแม่งดันเพราะมันทางลงอ่ะหลังเรามันหนักใช่ป่ะหน่วยแม่งเยอะแม่งดันกระแทกกันเลย
อ๋อ
โค้งไปเจอไอ้นี่แล้วนะเจอทางผ่านนะ
เอามันเห็นมีคนกระพริบไฟ
ดีป่ะแสดงว่ามันกั้นแล้วเลย ดูดีๆดูดีๆนะ
เออเรามี
เหลี่ยมนี้กันไม่เห็น
มีไฟอยู่อ่ะ
กั้น เออถ้ากั้นดีแล้วไปเลย
อ่ะ
ใช่เปล่าเออนั่นแหละเหลี่ยมนี้กันไม่เห็น
ใช่ป่ะ เราเดินอยู่อ่ะ
เออนั่นแหละใช่กั้นดีไป
พอถึงปุ๊บเราตัดรถแล้วเอาไปเก็บเลยใช่ไหมหรือว่าต้องสับเปลี่ยน
สับเปลี่ยนก่อนฟังวออย่างเดียว
อ๋อ
เอาถึงแล้วเหรอนี่
ยังไม่ถึง
ไอ้เชี่ยพูดสับเปลี่ยนแล้ว
ว่าถามก่อน
เออค่อยๆแหลมห้ามล้อไว้แหลมห้ามล้อ มีได้บ้างไหมเออแต่เรียๆไปเรื่อยๆ กลัวตกรางว่ะถ้าไม่กลัวก็ปล่อยแล้วให้แล้วลองดูแม่งกระแทกป่ะ
ตรงไหนกันแน่เนี่ย
เนี่ยแล้วมันจะดันลงมากระแทก มันความเร็วต่ำไม่เท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
ไม่ต้อง น่าจะไม่กระแทกก็แล้ว
แมว
ไปเลยค่อยๆไหลไป ตรงนี้จะยังไม่เจอทางผ่านจะเจอสลัมอีก
ว่า
เดี๋ยวจะบอกว่ายังไง
นี่มันทาง
เฮ้ยสลัมคลองเตยใช่ป่าวะ
แต่เมื่อกี้คลองเตยที่ผ่านมานะ
อ๋อ
อันนี้ก็ทางผ่านแต่นี่ทางผ่านไม่เท่าไหร่
มีคุณมาส่งไป
ใช่ใช่ก็เลยไม่ได้พิมพ์ไว้อันนี้ฮะ อันนี้ไม่อันนี้อ่านลงคอร์นอมันคือเมื่อกี้ พระโขนงคืออันข้างหน้ายังไม่ใช่อันนี้
สังเกตกำแพง
เออกำแพงเบอร์ลิน ก่อนค่อยไป เบิกไม่เลี้ยงเต็มเลยนะ
ครับ
เบิกไม่ เบิกแต่นำทางก็นำทางแต่บางซื่อกลับได้แปลงเห็นพี่เลี้ยงบอกไม่รู้แม่งจริงเปล่า
เฮ้ย ได้แปลงนอนด้วยเหรอ
ไม่รู้แต่พี่เลี้ยงบอกได้อะ
เอาก็ต้องได้นี่นอนด้วยกัน
อ๋อ เออ เออเนาะ
ก็ทำงานมา ไม่ใช่ว่า
ใช่
มีรถเดินทางว่ารอยว่าเหรอ
<laughs> เดินทางโดยแท็กซี่
เปิดค่อยไป กำแพง อันนี้ปตทใหม่มั้งเขาเรียกปตทใหม่หรือปตทสผไม่รู้ ไปเลยไปเลยไปก่อนไปก่อน
เขาแสบตากิมหันเขาแสบตานะ
เราจะกั้นให้อันนี้ไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยน่ากลัวเพราะมันอยู่ในนี่ นี่นะที่บอกว่าให้สังเกตกำแพงอ่ะ มันจะเหมือนเมื่อกี้ พอสังเกตกำแพงเสร็จ ทีมก็พยายามเลี้ยงความเร็วให้มันความเร็วประมาณ10พอ
ทำไมว่าทางลงเหรอ
ไม่ทางลงมันจะเป็นทางผ่านลักผ่านที่น่ากลัวหน่อยบางทีมันจะมีรปภมากั้นให้เราก็ค่อยๆเลี้ยงไป
อ๋อ ครับ อ่า อ๋อ
เปิดหวีกับไฟหรืออะไรก็ได้เห็นป่ะตอนนี้มันจะเป็นในนี้ก็ค่อยๆเปิดหวีเป็นจังหวะเอา
เออ เฮ้ยมีคนว่ะเดี๋ยวรถปลาเห็นเดี๋ยวค่อยเปิด
พอเนี่ยพอมันเป็นกำแพงใช่ไหมแล้วสามล้อพอพ้นกำแพงไปอ่ะคือทางตัดแล้ว ไปไป ตัดป่ะยังไม่เห็นนะ
ยัง
ไปเลยไปเลย
กันแล้วมีคนกันครับ
สวัสดีครับ
ตัดแล้วตัดแล้ว ถ้าเจออย่างเงี้ยก็ตะโกนหน้า ขอบคุณแม่งเขาหน่อยเพราะมันอุตส่าห์มากั้นให้
อ๋อ
กูขอบคุณประจำเลย เลยไม่เจอแล้ว
ไอ้ ไอ้เข็มขอบคุณขวาไปเดี๋ยวกูขอบคุณซ้าย
เนี่ยเห็นไหมเขาจะกั้นอะไรบานขวาบานขวามันอันบานดำก็คือปตท.ไม่เกี่ยวกับรถไฟแต่มีน้ำใจกั้นให้
เอาคือใครอ่ะ
เออเนี่ยเห็นไหมเขามีน้ำใจกั้นให้เราตะโกนขอบคุณเขาหน่อย
พี่ขอบคุณครับ
เนี่ย
ครับผม
แต่ค่อยๆเปิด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 เพราะตรงเนี้ยไม่ใช่ทางขึ้นไม่ใช่ทางผมที่ดูแม่งจอดดิ
เปลี่ยนแม่งเลยว่า
เปลี่ยนปะวะ
เปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนนะ ตรงเนี้ยถ้าฝนตกก็ล้อดิ้นค่อยๆเปิดเลย ตรงเนี้ย
ไอ้ ตรงนี้มันเริ่มขึ้นแล้วใช่ไหม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นแล้วไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อ
แต่ความเร็วมันต่ำไงกลัวหยุด ต่อไม้ไปก่อนนะ ถ้าฝนตกตรงนี้ล้อดิ้น เราต้องค่อยๆได้ป่ะ
ตรงข้างหน้าเขาก็น่ากลัวใช่ไหม
เออแฟลตตำรวจ
อ๋อแฟลตตำรวจ
ที่อะไรไม่ออกอ่ะมาจุดไว้ถ้าเป็นเทคนิคการจะเห็น ไม่เห็นแฟลตขวามือว่าขาวๆอ่ะ
เออแฟลตเลขหนึ่ง
แต่เห็นแฟลตขาวๆว่า นั่นแหละก็คือเบาอีกอันนี้ก็คือแฟลตเครื่องกั้นแฟลตตำรวจน่ากลัวอยู่เหมือนกัน พอแบบกระพริบไฟเปิดเวทเปิดที่อะไรก็เอาไงก็ได้ให้ไม่มีเหตุอ่ะพอ
อ๋อมาอยู่ข้างแฟลตตำรวจเลยใช่ไหมไอ้เครื่องกั้นอ่ะ
เออ
ไอ้ทางลักผ่าน
ทางผ่านเออ เห็นป่ะ เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ สังเกตอย่างที่บอกให้สังเกตแฟลตอ่ะแล้วจะเจอทางลักผ่านเลย
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นแฟลตตำรวจเนี่ย
เขาพูดกันรุ่นต่อรุ่นอ่ะ
อ๋อสภอะไรวะตรงเนี้ย
ไม่รู้
พระโขนงไงพอพระโขนง
พระโขนง
เขียนพระโขนง
แฟลตตำรวจ แต่ไม่ก็เก่าเหมือนเราเลยนะห้องแม่งน่ากลัวด้วย เออแต่นี่เปิดยาวๆแม่งเลยก็ได้เพราะไม่ใช่คลองเตยแล้ว
เออ
เปิดเลย
ตำรวจเขาจะปาขวดปาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ลาละ
นี่ต้องคุยกันก่อน
เนี่ยทางผ่านนี่น่ากลัวมันไม่ค่อยอยู่ดูหรอก แล้วตอนเช้าวินมอเตอร์ไซค์กั้นให้ ตูม ไปเปิดไปถึงแล้ว
เอ๊ะ
ทางขึ้นนี่หว่า
ขึ้นนิดเดียว
อันนี้คือถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
เทาง เจอไอ้นี่เครื่องกั้นไอ้นี่ เขาเรียกว่าทางผ่านอพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์
เออแต่ว่า
เนี่ยนะ
ลงต้องลงกันนี่ไปอีกดูแม่งเดินมาเด็แต่อพาร์ตเมนต์ซ้ายมือแหละ
อ๋อ ครับ
มันกั้นได้พอกั้นได้เสร็จเราก็เข้ามาจากเสร็จ
นั่นไงเขากันแล้วเหรอ
อ๋อ
ใช่เปล่ากูไม่รู้อ่ะ
เขากันเลยเขาควรกันอ่ะ
เอออันนี้ไม่แน่ใจนะ
การเขาการให้อะนะ
การ เออแต่กั้นแล้วไม่รู้แล้ว
บางจากว2ครับ
เนี่ยมาแล้ว
634 ว2ครับ
เดี๋ยวนี้พี่วิ่งเข้าราง2นะครับ รางตรงครับ
ครับวิ่งเข้ารางสองรับทราบครับ
อย่างที่เหลือสับเปลี่ยนไม่ต้องทำอะไรแล้ว สับเปลี่ยนก็มันทำอย่างเดียวเราฟังวอแล้วปฏิบัติตามมันอย่างเดียวเครื่องไม่ต้องทำอะไรนั่งเฉย
อ๋อ อ๋อครับครับ
เดี๋ยวไปรอรันนิ่งนะ
เอาลงเลยเหรอ
ไป เลยเหรอ
<laughs> รอเล่น
แล้วนี่ไม่อยู่ตรงไหน
แต่เดี๋ยวไปกับช่างบอลก่อนแล้วคิมก็ตามมาที่หลัง
เดินทางกลับเลยแท็กซี่ไปเดินทางกลับเลย
เราอยู่
เราเราอยู่
เหี้ยแท็กซี่แถวนี้แม่งไม่มีเลย ขากลับออกได้ป่ะ
ถึงแล้วเหรอนี่
ถึงแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยร้านข้าวเปิดอยู่เลยช่างบอลกินข้าวเนี่ย
ฮะ
เนี่ย ร้านข้าวเปิดอ่ะ ดูกำแพงแม่งเหมือนกำแพงคุกเลยอ่ะ
เฮ้ย ทำไมเหมือนผมเคยมามั้ง
ไปมา
ไม่ได้มาเกี่ยวกับรถไฟอ่ะ
เหรอ
มาหาเด็กกันดิ
ไม่ใช่ผมมาทำงานมาอยู่ ไม่จำร้านข้าวได้ เฮ้ยใช่แล้ว
ยอดเลย
เหรอ
ตรงนี้แม่น้ำไอ้เจ้าพระยาป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยกูว่าใช่แล้วเนี่ย
เอ
เหรอ้
ย
ผมมาทำงานอยู่ในเนี่ย
เหรอ
มันบอกเข้ารางสองมาต้องเลี้ยวประแจไหม
บอกทางตรงบอกทางตรงเข้าทางสอง
เนี่ย ทางตรง
อ๋อ
เสร็จแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ใช่เลยใช่เลย
เมื่อกี้เครื่องกั้นอะไรวะไม่มีชื่อใช่ปะหรือว่าอพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์เรียกว่าอพาร์ตเมนต์เพราะมันอยู่ติดกับอพาร์ตเมนต์อะ
แล้วเนี่ย
ไม่อันนี้ไอ้คนของเราแล้ว
อ๋อ
ดูบุหรี่ว่าจะดูบุหรี่นะ
โอ้ยกำลังเสียนเลยตอนนี้
อ่ะ แม่งถ้าอันนี้มันจะเห็นแล้วมันจะเดินมาหาไง มันแถวนี้แม่งระเบียบเยอะ
กำลังเสียนเลยนะดูตรงไหนได้เนี่ยดูรถได้ กำลังอยากเลย โอ้โหกินน้ำมันฟุ้งเลยว่ะ
ของ รั่วจากรถจักรเราเปล่า
เฮ้ยบอลดูดิรั่วไปไอ้เนี่ยในระบบว่า
มันดับดับอีกแล้ว
เนี่ยของเราหมดเลย
อันนี้คนของเราอ่ะเนี่ย
เออนะของเราหมดเลยเนี่ยนาหาเนี่ยไอ้รุ่น59เนี่ยไอ้หมวกขาวเนี่ย
ไหน
ตาเนี่ยเนี่ยอะไรนะ
อ๋อเออเออ
ใส่นี่ไปเลยเหม็นใส่
เฮ้ยกำลังจะใส่เอา
โอ้ย
ใส่แมสด้วยเหรอโอ้โห
ไม่ได้หรอกลูกเมียรออยู่บ้าน
ใส่นี่ไปดิใส่ ABV ไปดิ IBV ใส่แม่งเหม็น
ไอ้น้ำมันนั่นดิไม่ใช่นี่
เขามีนายสถานีออกมารับรถด้วยเหรอเนี่ย
เออเนี่ยแล้วมันจะทำสับคอยทำสับเปลี่ยน
แล้วไหนห้องนายสถานีวะ
เมื่อกี้ไงที่เลยมานะ
อ๋อเมื่อกี้คือห้องนายสถานี
เออ แต่ตอนเช้าอ่ะ เห็นทางผ่านตรงนี้เราต้องหยุดรับ ไอ้พอสับเปลี่ยน
โอเครอพอ
เออตรงทางผ่านอ่ะแล้วเดี๋ยวเราตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาว่ากัน
อันนี้เราอยู่ตรงก่อนถึงทางตัดนะใช่ไหม
ฟังไม่เราไม่ต้องหยุดเราฟังไปยันนู่นเลยเราฟังวอเอา
อ๋อ
ปฏิบัติตามวอตอนเนี้ย หมดเลิก แค่นี้แหละ
ไอ้เจ้ามันบอกแม่ท่านนี้มารับรถ
เมื่อกี้ไง
เมื่อกี้ไง
ไอ้คนกลางอ่ะ
ตั้งใจฟังหน่อยสิเมื่อกี้เออพอเขารอนำทางเขาบอกนี่นายสถานี
ไหน สถานี
มันเอาท้ายมาแย่ลงมา
634 ไหลไปอีก5 บอครับ5 บอ
ห้ามบอ
ไหลไปครับ4 บอครับ4 บอ
สี่บอ
3 บอ
สาม
เนี่ย ตอนเช้ารับสับเปลี่ยน
บอครับ2 บอ
สองบอ
1 บอครับ1 บอ
หนึ่งบอ
634 บอหยุดได้ครับหยุดได้
ครับ
เลยปะ ไม่ได้เลย
เฮ้ยเลยได้ไง ขับรถมา20 ปีแล้ว
โอเคถอยหลังครับ